สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับมารีวิวนะครับไทรทันนะครับ
โอเค
Mitsubishi Triton Plus นะครับตัวนี้เป็นตัวยกสูงเครื่องไมเวกนะครับ ก็เดี๋ยวพาดูรอบๆเลยนะครับมีเห็นไหมครับมีกล้องถอยหลังนะครับ ดูภาพด้านข้างนะครับยางเป็นยางขอบ18นะครับ เป็นสีขาวรุ่นนี้นะครับไม่ใช่ตัวท็อปนะครับเป็นตัวนี้เป็นรุ่น เป็นตัวออโต้นะครับเป็นตัวออโต้รุ่น GLS นะครับ ไม่ใช่ตัวท็อปนะครับ นี่ครับ แล้วก็มี ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับไฟหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์ สวยงามมากนะครับ นี่ไฟเลี้ยวเป็นไฟ LED นะครับแล้วก็ กระจังหน้านะครับเป็นกระจังหน้าสีเดียวกับตัวรถนะฮะ นี่ครับ ขอบด้านหน้านะครับ สวยงามมากเลยนะฮะ ตัวนี้เป็นสีขาวนะฮะ เป็นสีขาวแล้วก็ นี่ครับให้ดูด้านข้างก่อนนะครับมาดูด้านข้างเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนนะครับเข้าไปชมข้างในเดี๋ยวให้ดู รอบๆคันก่อนเลยนะครับ นี่ครับมีกล้องถอยหลังนะฮะกล้องถอยหลัง คือจริงๆแล้วไอ้รุ่นนี้นะครับจากที่สอบถามเซลล์มานะครับถ้าเป็นตัวท็อปเนี่ยนะครับจะมี กล้องรอบคันนะครับ กล้องรอบคันอันนี้ไปดูในภายหลังกระบะเนี่ยนะครับกว้างพอสมควรเลยนะครับสำหรับ4ประตูเนาะ กว้างใช้งานได้เลยนะครับถือแบบกว้างแล้วก็ข้างหลังเนี่ยมันจะมีเสริมเหมือน ผมก็ไม่รู้นะว่าเขาเสริมมาทำไมนะไอ้ตัวนั้นนะครับ คือว่าให้คนนั่งเนี่ยแหละ <laughs> มันไม่น่าจะนั่งได้นะครับอันตรายนะครับตัวนี้เป็นขอบ18นะครับเป็นขอบ18 265นะครับแล้วก็60ขอบ18นะครับตัวนี้ นี่ สูงนะครับสูงจริงนะฮะถ้าเทียบกับ BT50 ของผมเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวเราไปดู เปิดเข้าไปดูข้างหลัง ห้องโดยสารนะครับห้องโดยสารด้านหลังนะครับ ว่าเป็นยังไงนะฮะ ตอนนี้ เปิดมาเนี่ยนะครับความสูงจากพื้นเนี่ยโอ้โหคือมันสูงกว่า BT50 นะ เราเดินเข้าไปนะฮะ สูงกว่านิดนึงนะครับมีความที่จะต้องแบบเขย่งขึ้นมาหน่อย เบาะเพื่อเป็นเบาะผ้านะครับไม่ใช่เบาะหนังนะครับเพราะว่าไม่ใช่ตัวท็อปนะตัวนี้ ก็ยังเป็นเบาะผ้าอยู่นะครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในกันนะ พอเดินเข้าไปนั่งเข้าไปนั่งข้างในเนี่ยนะครับห้องโดยสารก็ กว้างในระดับหนึ่งนะครับกว้างอยู่นะครับก็ legroom โอเคครับ legroom ใช้ได้นะครับแล้วก็เนี่ยตรงนี้ก็ขาก็ไม่ชนกับเบาะหน้านะครับ ก็ถือว่าโอเคน้องเซลมองใหญ่เลยนะครับ <laughs> มันทำอะไรวะเนี่ยอะไรเงี้ยโอเคนะครับเรามาดูต่อเลยนะข้างหลังมีที่เก็บของด้วยนะ แล้วถ้าเปิดไอ้ฝานี่ออกมาเนี่ยนะครับ ก็จะเจอกับที่ชาร์จ นะครับที่ชาร์จมือถือนะครับเป็นช่อง USB เสียบได้เลยนะครับ โดยรวมก็ถือว่า ก็สวยงามดีนะครับ ภายในนะครับ นี่เราดู นะครับ มี ก็โดยพื้นมันก็เป็นแบบเป็นพลาสติกนะฮะตรงมือจับตรงนี้นะครับ โอเคเราไปดูด้านหน้ากันต่อดีกว่า ก็เปิดประตูออกมาเนี่ยนะครับ เดินเข้ามาเดินเข้าไปนะครับ เดินไป นี่ครับ ด้านหน้าก็จะไม่ใช่หนังไม่ใช่อะไรนะก็เป็นพลาสติกนะครับ ธรรมดานะฮะ นี่มี นะ ก็ดูทั่วไปเลยนะครับ มีปุ่ม อันนี้ไม่ใช่ push start นะครับ แล้วก็มีปรับนะครับ ปรับกระจกด้านซ้ายด้านขวาพับกระจกนะครับ ปรับขึ้นลงนะครับนี่ก็ระบบกันลื่น ระบบอะไรต่างๆนะฮะ เนี่ยนะครับ ไม่ใช่ push start นะกุญแจนะยังเป็นกุญแจแบบเสียบอยู่นะครับ ก็แอบเสียดายนิดหนึ่งนะลดราคา 890,000 นะฮะ แอบแพงอยู่นะ ไม่มี push start นะครับ โอเค เราดูด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็ไม่มี cruise control เนื่องจากว่าไม่ใช่ตัวท็อปเนาะ นี่ฮะ งั้นแต่นะครับก็ปุ่มก็เป็นปุ่ม control วิทยุนะครับ ก็จะเป็น หน้าจอนั่นก็จะเป็นหน้าจอ Android นะครับ หรือว่า Apple CarPlay นี่ครับเป็นตรงนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวถ่ายรอบๆก่อนเดี๋ยวผมอธิบายรายละเอียดอีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมถ่ายก่อนแล้วกันเนาะ ก่อนที่ผมจะอธิบายแต่รอบนะให้ดูบรรยากาศก่อนนะครับโอเค ครับหลังจากที่ผมเข้ามานั่งข้างในนะครับ ก็โอ้โหแบบ การเก็บเสียงแทบไม่ได้ยินเสียงข้างนอกเลยนะฮะเก็บเสียงได้ดีอยู่แล้วนะครับของ Mitsubishi Triton นะครับ ตัวใหม่เนี่ยนะครับ เรามาดูข้างหน้ากันดีกว่าครับ นี่ก็เป็นภายในนะครับ ตอนนี้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติของ ไม่รู้ว่าเอามาจากไททันปาเจโร่หรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นที่วางแก้วนะครับ ก็มีเบรกมือนะครับ เบรกมือไม่ใช่เบรกมือไฟฟ้านะครับ ก็ กดปกติเนาะ นี่ครับ แล้วก็มีที่วางของเล็กๆน้อยๆตรงนี้นะครับ แล้วก็มีที่วางแก้วนะครับ ก็มีเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ มีเกียร์มี P จอดนะครับ มีเกียร์ถอยหลังนะครับ มี เกียร์ว่างนะครับ แล้วก็มี ตัว D นะครับ ตัว D บวกลบกันนะครับ ไม่มี low นะครับ ก็น่าจะใช้ในการ บวกลบกันเอาเองนะครับ อันนี้หายไปพอสมควรนะครับ น่าจะไม่ใช่ตัวท็อปนะเนี่ยนะครับ แผงวงจรแอร์นะครับ แผงวงจรแอร์เนี่ย เป็นแอร์ออโต้นะครับ แล้วก็ เหมือนกับยกของ Attrage มาเลยนะครับ เหมือนเขาจะใช้ร่วมกันหรือเปล่านะครับ เป็นหน้าจอ ทัชสกรีนเนาะน่าจะเป็น ใช้กับสมาร์ทโฟนได้นะครับ USB port ใช้กับสมาร์ทโฟน เป็น Android Auto หรือว่า Apple CarPlay นะครับ แล้วก็ตรงนี้ ก็มีสวิตช์ควบคุมนะครับ ขึ้นลงตรงนี้นะฮะ มีคุยนะครับ ก็ไว้พูดเอาไว้รับสายนะครับ ก็คือฟังก์ชันตรงนี้นะครับ เหมือนกับ Mitsubishi Attrage นะครับแต่ว่า ไม่มี Cruise Control นะครับ ตัวนี้นะฮะไม่มี Cruise Control กระจกเป็นกระจกตัดแสงนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับมี ที่เก็บแว่นนะครับ ไฟส่องนะครับ ในห้องโดยสารนะฮะ เข็มขัดนะครับ ปรับขึ้นลงได้นะครับสูงต่ำได้นะครับ ก็ลำโพงก็ มีทั้งสองฝั่งนะครับลำโพงไอ เรียกอะไรลำโพงเสียงแหลมนะครับ มี tweeter นะฮะ ช่องเก็บของนะครับ ดูครับ ช่องเก็บของก็ โอ้โหลึกมากเลยนะช่องเก็บของอะนะครับ ไม่แน่ใจว่ามีสองชั้นด้วยหรือเปล่า มีชั้นเดียวนะครับ มีชั้นเดียวโอเค เบาะเป็นเบาะผ้านะครับ เบาะก็ยังเป็นเบาะผ้าอยู่เนาะไม่ใช่ตัวท็อปนะครับตัวนี้ โอเคครับ ก็โดยรวมนะครับ สัมผัสที่ผมนั่งนะฮะก็นั่งได้แบบอวบกระชับดีนะครับ เหมือนตอนที่ผมนั่งของไอ้ ปาเจโร่สปอร์ตฮะคล้ายๆกันเลยนะครับ มันรู้สึกอวบกระชับนะครับ แล้วก็ พื้นฐานโดยรวมนะครับ โอเคเลยฮะผมจริงๆผมอยากได้เลยนะเนี่ย นะมาดูห้องโดยสารนะครับ ก็กว้างนะครับห้องโดยสารก็กว้าง ครับก็เดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่งเนี่ยครับ ไปไฟหน้าสวยมากครับ ไฟหน้าสวยมากไฟเลี้ยวก็สวยนะครับ การออกแบบแบบดีหมดนะครับ ผมชอบ นะปาจิโร่ไม่ใช่ปาจิโร่ดิ <laughs> หน้ามันเหมือนปาจิโร่นะครับ คล้ายๆกันนะครับ แต่สวยครับชอบมากเลยนะครับสำหรับ Mitsubishi Triton Plus ตัวนี้นะครับ เป็นรุ่น GLS A/T ราคาอยู่ที่ 897,000 ครับ ราคาก็ เกือบ 900,000 นะ ครับ ก็ลองมาพิจารณากันเองแล้วกันนะครับ ว่าชอบหรือไม่ชอบนะครับ วันนี้ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกัน ขอบคุณมากครับ